กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผมเฟิร์สซากุงนะครับ วันนี้จะมาลอง cast เกม Minecraft ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงไปดูกันเลย ครับ รอแป๊บนึงนะครับ อันนี้ผมกำลังปรุงมาม่ากันนะครับ มาแล้วใช่ไหมครับรอแป๊บนึงนะครับผมปรุงมาม่าอยู่ แป๊บนึงครับคน เข้ากัน ครับมาเล่นกันเลย วันเซิร์ฟอะไรดีวะ เซิร์ฟแรกเลย ที่จริงเราผมคิดว่ามันจะมาเล่นมินิเกมนะ แต่ว่านั่น โปรแกรมมินิเกมผมลบไปแล้ว เดี๋ยวจะโหลดมาใหม่ นี่อืม เอาแป๊บนึงนะ เอาแป๊บนะครับภาพมันบั๊ก ยิงหลุด กินมาม่ากันนะ ครับ เซฟก่อนนะครับ ครับ อาจจะแหลกนิดนึงนะ ไม่นิดเลยแหละ การแหลกอาการซัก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  รอแป๊บนะครับมันแหลก มันมีหลุมหรืออะไรเนี่ยไม่ต้องสนใจครับ ผมไม่นั่นเองผมเอา ที เอ็น ที มาระเบิดเอง แหลก แล้วก็ แค่นั้นขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ